รุ่นนี้ค่ะพี่เป็นชุดเดทนะคะ พี่เป็นเดทผ้าไหมอิตาลีนะคะ พี่เนื้อผ้าของเขาจะเบาค่ะ พี่เนื้อผ้าลื่นเนื้อผ้าเย็นใส่สบายตัวนี้ผ้าดีมากๆเนื้อผ้าไม่มีซับในนะคะ พี่เนื้อผ้าไม่ยืดนะตัวนี้งานเขาจะเป็นคอวีนะคะ พี่เป็นขอบสปอร์ตสวยๆแบบนี้ด้วย แล้วก็แขนนะใส่สบายเลยไม่ต้องกลัวเลยค่ะ พี่งานเป็นของสาวอวบนะส่วนด้านข้างเขาจะผ่าข้างให้นะทั้งสองข้างนะผ่าข้างเล็กๆแบบนี้นะคะแล้วก็มีกระเป๋าล้วงค่ะพี่ทั้งสองข้างให้ด้วยนะส่วนด้านหลังก็พิมพ์ลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ตัวนี้คุ้มมากๆผ้าดีมากๆค่ะพี่ รุ่นนี้อกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวชุดอยู่ที่สี่สิบนิ้วค่ะพี่งานเป็นชุดเดทนะเป็น free size มีไซส์เดียวค่ะพี่แนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปใส่สวยนะตัวนี้จะเป็น feel ใส่สบายๆค่ะแล้วผ้าดีเนื้อผ้าเบาเย็นใส่แบบคุ้มๆเลยตัวนี้จากปกตินะหนึ่งเก้าห้าวันนี้ให้พี่โปรพิเศษค่ะเอาไปแค่หนึ่งเจ็ดห้าพอพี่เอาไปแค่หนึ่งเจ็ดห้านะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสนะไว้ตรงหัวตรงนี้ด้วยค่ะพี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะถ้าพี่รับสีนี้นะพี่จะขอเรียกตามดอกนะตัวนี้ขอเรียกสีทองนะคะพี่มันจะเป็นสีเหลืองทองแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยค่ะตัวนี้เรียกสีทองนะลูกค้าหนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นค่ะและอีกหนึ่งสีนะคะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีม่วงนะคะตัวนี้นะลายเป็นแบบนี้นะตัวนี้จะได้สีม่วงค่ะให้พี่พิเศษหนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นค่ะค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่รุ่นนี้เป็นชุดเดทบอกเลยลูกค้าคุ้มมากๆผ้าดีผ้าเย็นใส่สบายมากๆค่ะพี่ให้พี่พิเศษหนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นผ้าไหมอิตาลีอย่างดีนะถ้าพี่รับเซตนี้ถ้าพี่รับสีนี้ค่ะพี่พี่พิมพ์ว่าสีม่วงนะคะตัวนี้จะเป็นสีม่วงค่ะและอีกหนึ่งสีนะคะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้นะพี่พิมพ์ว่าสีทองนะคะพี่จะเป็นสีเหลืองทองสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ให้พี่พิเศษหนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นค่ะ รุ่นนี้ค่ะพี่เป็นชุดเดทนะคะพี่เป็นเดทผ้าไหมอิตาลีนะคะพี่เนื้อผ้าของเขาจะเบาค่ะพี่เนื้อผ้าลื่นเนื้อผ้าเย็นใส่สบายตัวนี้ผ้าดีมากๆเนื้อผ้าไม่มีซับในนะคะพี่เนื้อผ้าไม่ยืดนะตัวนี้งานเขาจะเป็นคอวีนะคะพี่เป็นขอบสปอร์ตสวยๆแบบนี้ด้วยแล้วก็แขนนะใส่สบายเลยไม่ต้องกลัวเลยค่ะพี่งานเป็นของสาวอวบนะส่วนด้านข้างเขาจะผ่าข้างให้นะทั้งสองข้างนะผ่าข้างเล็กๆแบบนี้นะคะแล้วก็มีกระเป๋าล้วงค่ะพี่ทั้งสองข้างให้ด้วยนะส่วนด้านหลังก็พิมพ์ลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ตัวนี้คุ้มมากๆผ้าดีมากๆค่ะพี่ รุ่นนี้อกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวชุดอยู่ที่สี่สิบนิ้วค่ะพี่งานเป็นชุดเดทนะเป็น free size มีไซส์เดียวค่ะพี่แนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปใส่สวยนะตัวนี้จะเป็น feel ใส่สบายๆค่ะแล้วผ้าดีเนื้อผ้าเบาเย็นใส่แบบคุ้มๆเลยตัวนี้จากปกตินะหนึ่งเก้าห้าวันนี้ให้พี่โปรพิเศษค่ะเอาไปแค่หนึ่งเจ็ดห้าพอพี่เอาไปแค่หนึ่งเจ็ดห้านะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสนะ ไว้ตรงหัวตรงนี้ด้วยค่ะพี่เวลาพี่สั่งย้อนหลัง พี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะ ถ้าพี่รับสีนี้นะ พี่จะขอเรียกตามดอกนะ ตัวนี้ขอเรียกสีทองนะคะ พี่มันจะเป็นสีเหลืองทองแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้เรียกสีทองนะลูกค้าหนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นค่ะ และอีกหนึ่งสีนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีม่วงนะคะ ตัวนี้นะลายเป็นแบบนี้นะ ตัวนี้จะได้สีม่วงค่ะ ให้พี่พิเศษหนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นค่ะ ค่าส่ง ยี่สิบเก้า บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอน จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะ พี่รุ่นนี้เป็นชุดเดรสบอกเลยลูกค้าคุ้มมากๆ ผ้าดีผ้าเย็นใส่สบายมากๆค่ะพี่ให้พี่พิเศษหนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นผ้าไหมอิตาลีอย่างดีนะ ถ้าพี่รับเซตนี้ถ้าพี่รับสีนี้ค่ะ พี่พี่พิมพ์ว่าสีม่วงนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีม่วงค่ะ และอีกหนึ่งสีนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับสีนี้นะ พี่พิมพ์ว่าสีทองนะคะ พี่จะเป็นสีเหลืองทองสวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่ให้พี่พิเศษหนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นค่ะ